สวัสดีค่ะผู้รักบอนสีทุกท่าน วันนี้ป้าสุจะนำบอนสีสุดปรารถนามาให้ดูนะคะ เคยเอามาให้ดูแล้วครั้งหนึ่ง แต่ว่าวันนี้เขาออกใบอีกค่ะ หลอดเพิ่มมาอีก สวยเลยค่ะ ก้านแข็ง เลี้ยงนอกตู้ก็แบบนี้ค่ะ ก้านแข็งแล้วก็ใบกัดสีสวย เพราะเขาได้แดดร้อยฝนร้อยเนาะ นี่เลย แล้วก็ออกดอกแล้วด้วยที่ป้าสุเอามาโชว์ เพราะว่าเขาเริ่มออกดอกแล้ว คงได้ผสมพันธุ์ ทีนี้ก็จะมีน้องๆหนูๆถามป้าสุว่าจะเลี้ยงบอนสีนอกตู้ยังไง ให้ปลอดภัยจากมดหนอนแมลง เพราะว่านี่คือศัตรูตัวร้ายเลยล่ะค่ะ เวลาที่เราเอาบอนสีไว้นอกตู้เนี่ย ปัญหาใหญ่ก็คือมด มดจะมาก่อนเพื่อน แล้วมดก็จะขนเพี้ยมานะคะ เพราะว่า เอ่อ เพี้ยก็จะมากับมด เมื่อมีมดเมื่อไหร่ไต่ขอบขอบกระถางเราพึงระลึกไว้เสมอว่าเพี้ยอยู่ อยู่ตรงหัวบอนสีเราแล้ว บางทีเขาจะไม่ได้ให้เราเห็น บอนก็จะทรุดโทรมทรุดโทรมจะไม่ได้สวยอย่างนี้ค่ะ อันนี้จะสะพรั่งสวยเลยใช่ไหมคะ นี่เลย เนื่องจากป้าสุเอาบอนสีนอกไว้นอกตู้เนี่ย ก็ประสบปัญหาก็เลยใช้ เอ่อ เอส แปดห้า ซึ่ง เอส แปดห้า เนี่ยส่วนใหญ่ๆเขาก็จะใช้กันนะคะ เขาจะเป็นสารกำจัดแมลงชนิดถูกตัวตายหรือกินตาย กำจัดแมลงได้หลายชนิด เช่นมด หนอน เพลี้ย เพลี้ยไฟ เพลี้ยจักจั่น ตัวด้วงต่างๆ เต่าแตง เหมาะสำหรับพืชผักผลไม้ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ อัตราส่วนก็สอง ยี่สิบกรัม ผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร ก็ฉีดพ่นทุกอาทิตย์นะคะ ก็ไม่ใช่สารเคมีที่ดูดซึม สามารถจะฉีดได้ไม่อันตรายกับเรามากนัก ถึงยังไงก็เป็นสารเคมี ป้าสุใช้ เอ่อ น้ำส้มควันไม้แล้ว พอหมดกลิ่นเขาก็มาอีกอย่างเงี้ย ป้าสุก็เลยไปดูสวนใหญ่เขานะคะ สวนใหญ่ๆเขาก็ใช้ตัวนี้เลยค่ะ ในการฉีดพ่น แม้แต่ในตู้อบ ในตู้โรงเรือนก็ใช้นะคะ เพราะว่าบางทีเราก็สู้ไม่ไหวเนาะ สารเคมีใช้ป้อง อืม ใช้กำจัด แต่ชีวภาพเนี่ยใช้ป้องกัน ถ้าเราไม่อยากให้เขามาเราก็ป้องกันด้วยชีวภาพต่างๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแล้วเนี่ยเราต้องใช้สารเคมีประเภทนี้แล้วล่ะค่ะ เอส แปดห้า เนี่ยก็ป้าสุก็เอามาฉีดพ่นราดรถ เวลาที่มีมดเริ่มขึ้นที่ขอบกระถาง ป้าสุก็อ่าเดี๋ยวก็จะต้องขนเพี้ยขนหนอนขนอะไรมา เราก็ฉีดพ่นป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็จะสวยอย่างนี้ละค่ะ พอเขาได้แดดร้อยฝนร้อยเขาก็จะสวย นี่คือ เอ่อ สุดปรารถนาค่ะ สุดปรารถนาที่ออกดอกแล้วสวยใช่เลยใช่ไหมล่ะคะ